ส่งแรงเชียร์แรงใจ 10 นาทีนี้ 10 นาทีชี้วัดว่า JK จะคว้า 3 แต้มไหมหรือจะแบ่งแต้มกับเดียกอสเอาแล้วฮะตรงนี้อาเธอร์
แต่ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาการแค้นเกิดขึ้นอีกนี่
ร้องอ่ะผมร้องอ่ะ
ปิด ปิดประตูถอกฝาโลงเลยนะ
ผมร้องอ่ะ ย้ายเกิดกับ JK ฮะ
ขอให้ไม่โดนชน
และ JK มาไวโอ้โหมาไวแบบเกินครึ่งเลยนี่อย่างที่ผมบอกเอาอะไรโดนชน
โอ้โหแล้วดูเขามา
แล้วจังหวะนี้เราเอา แล้วตรงนี้อาเธอร์กับวาเลนแล้วปูปาดสวยๆจากไปไปเลยเก็บวาเลนไปหนึ่งและไปแล้วอาเธอร์ได้ด้วยเอาดิฮะจังหวะนี้
สวยไป สวย เอาไปสอง
เอาแล้วทีม
เอาบุกเลยหรือเปล่าน่าจะบุกแล้วแหละ
เอาแล้วเนิร์ดเก็บจินอยู่ไปเอาเดียกอนตายแล้วเนรนาถไปสองคนแล้วยังไม่ได้กลับเข้าไฟเลย
เอา
ไปแล้ว
ด้วยแล้วมาแล้วจุกกู้สารยามาพร้อมมาดีมาแล้วตรงนี้วิ่งมาจุกกู้ไม่รู้จะทำไงดีต่อยแม่งดีกว่าเดี๋ยวเขาหาไม่มีอะไรทำและมาโก้เขายังอยู่มาโก้เก็บเลดดี้ตีกันเองอีกแล้วมาโก้บอกวิธีนี้แหละทำให้เราจุดสูงสุดแต่ตรงนี้ยังไงดียังไงดีจุกกู้โดนต่อยกับสนับอยู่โดนกับสนับอยู่แล้วมาดีอุ้ยทาง
แล้วโดนยิงล้มลงไปอะ
JK ก็ล้มไปไหนหมดนะตรงนี้เอาแล้วมาแล้ว JK และเลกาซี่เก็บเซิร์ฟสายยาลงไปจังหวะนี้แล้วมาโก้เก็บเนอะเอาเฮ้ยเอาไม่ค่อยดีเท่าไหร่จังหวะนี้ต้องแก้กันด่วน
ล้มเฉยๆครับล้มเฉย
โอ้โดนยิงรัวๆเลยครับเวท
จุกกู้ต้องชุบด่วนๆนะตรงนี้มือปืนไปไหนอะมือปืน JK อ๋อเขาไปเก็บ airdrop หรือไม่ได้เข้าและตรงนี้มันนวลเนียเนปาลและนวลเนียเนปาลและมือปืนทางฝั่งเดียคอสยิงสบายจัด
นักกล้องเป็นไรครับจับแต่คนนี้ครับจับคนในแก๊งผมได้ไหมครับกล้อง
ยิงสบายจัด ยิงสบายจัดนี่ฮะนี่ฮะทักปุ๊บมาปั๊บ
ๆใจเย็นครับ ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
และล็อกซี่เก็บโชคไปและจังหวะนี้อาเธอร์และไปเก็บเลกาซี่ไปแล้วเวทเก็บบิงไปจังหวะนี้เวทจะตีต่ออีกไหมเวทขอได้ตีอุ้ยแล้วสวนใส่อาเธอร์ไปเลยฮะฮอตเอ็กและมาโก้เก็บไปลงไปเช่นเดียวกันและจังหวะนี้ยังไงดีและเวทโดนยิงอ่ะโอ้โหโดนแทงหลังพอดีด้วยต้องระวังแล้วชิโร่เก็บ
เอาแล้วครับสถานการณ์เริ่ม
เปี้ยง
ฮอตเอ็ก
พลิกผันกลับมาที่
เฮ้ยอย่านะ
สวยจัด
อย่านะแล้วมาดีเก็บแฟงเฮ้ยตรงนี้เดียกอนก็ล้มเยอะเหมือนกันเดียกอนล้มเยอะเหมือน
โอ้โห
เปี้ยง
กัน JK กำลังจะมาเติม JK กำลังจะมาเติมขอแค่เก็บธงนี้ได้
เปี้ยงสวย
จะจบตามแผนเวทเก็บมาโก้ไปเลยเป็ดไปเลยเวทเป็ด
โอ้โห
แล้วเนิร์ดเก็บนิกกี้ฟอร์ทีอะนิกกี้ฟอร์ทีจังหวะนี้อ๋อคนนี้น่าจะหลุดหรือเปล่าคุณแจ็คผมไม่เคยเจอคุณนิกกี้ฟอร์ทีเลยนะ แล้วเวทตอนที่แล้วอะแล้วเวทเก็บจินยูไปแล้วมาดีเก็บธงแล้วนำมาแล้ว5-0เวทเก็บชกกี้ไปอีกหนึ่งเหมือนกันและตรงนี้ยังไงดียังไงดี และกำลังชุบกันอยู่ว่า JK เล่นชุบกันดีมากแล้วจังหวะนี้ไม่ได้อวยนะแต่มันชุบกันดีจริงๆและเนิร์กเห็นผมบอกเนิร์กมันมาว่ะเนิร์กมันมาว่ะแล้วโลกซี่ไปเก็บทางฝั่งจุงจิไปแล้วเนิร์กเก็บเดียไปหนึ่งและยังไงดีแล้วเวทก็พยายามจะล่าคิวอย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องและไปก็ไปเก็บ airdrop ลูกเล็กและเวทขอตีระหว่าง
โอ้
โอ้
นี้แล้วเวทดวลมา
โห
ยมาอย่างไวอ่ะ
โอ้ เวทไม่ได้สังเกตนะไม่สังเกต
เหมือน เห็นมาแต่ไกลครับเหมือนชาร์จมาตั้งแต่100
ใช่ฮะ
เมตรอ่ะ
โอ้โหใช้พลังขึ้นเต่าฮาเมฮาเมฮาครับผม
แล้วมาตีเวทคนเดียวอ่ะ
จังหวะตะกี้
เสียไม่ได้ครับแพ้ได้แต่เสียไม่ได้ครับผมบอกเลย
แล้วเวทตายแล้วต้องถอยฮะตรงนี้ไม่มีเวทฮะ JK ที่ไม่เวทจะกันได้ไหมเดี๋ยวรอลุ้นกันจังหวะนี้จะกันได้ไหมเดี๋ยวรอลุ้นกันแล้ว7 นาทีแล้ว
เอาละปาดกันเองไปเลยตรงนี้ฮอตเอ็ก
7 นาทีแล้วแล้วเซิร์ฟสารยาเก็บล็อกซี่ลงไปและตรงนี้7นาทีไม่รู้ว่าเธอไปเก็บ
อ้าว
airdrop หรือยังถ้าเก็บได้แทบจะไม่มีทรัพยากรเหลือแล้วพ้นไฟตลอดเลยและโชกี้เก็บบิงมาดีเก็บเรดดี้จังหวะนี้แล้วแหละจังหวะนี้แล้วโอ้ยได้ดูดิ
มาโก้โดนลูกแล้วก็ตาย
โอ้โหจับ
แล้วไปเก็บ
ไปเลยอะ
สามอ่ะ
airdrop ได้ไปเก็บ airdrop ได้ มาดิ
เป็นครั้งแรก
และ
ปืนเขาน่าลูกจะหมดแล้วนะเอาจริงๆ
นะผมเห็นไฟเก็บ airdrop
ใช่แล้วดูดิดูแฟงเหลือยาขวดเดียวอ่ะแฟงเหลือยาขวดเดียว
อ่ะ ยิงเยอะจัด
9 ขวดแล้ว 9 ขวด 9ขวด
อ่ะเอา 9 ขวดแล้วตอนนี้9 ขวดศูนย์แน่เห็นไหมผมบอกแล้วมัน
อ่ะศูนย์แล้วศูนย์แล้ว ศูนย์แล้ว
bug
ศูนย์แล้ว
แล้วเหลือ8แล้วเอา
ว้า
ตะกี้มึงเห็นแล้วแต่เดียกอสใช้ทรัพยากรเยอะแน่นอนผมบอกเลยตัวเก็บไม่มีแล้ว JK ขออีกธงหนึ่งขออีกธงหนึ่งปิดเกมศูนย์ไปเลย
ไปอีกธงหนึ่งแล้วฮะ ยิงเป้า
JK จะยังไงก็ช่างสกอร์ฟอร์มตอนนี้ร้อนแรงจัดๆจุกกู้ขอละจุกกู้ก็ตามไปของทางฝั่ง
โอ้โห
NTR อยู่แค่
โอ้โหแล้วไปปาดไม่หยุดเลยอะ
อีกแค่ 5ธงนะ6ธงไอ้4ธง ถ้าจุกกู้ไล่เก็บธงนี้เยอะๆเนี่ยให้จุกกู้เก็บเยอะจุกกู้จะขึ้นอันดับ1เก็บธงเลยนะตรงนี้มดีเก็บธงใช่อีก4ธง
เอาด
ให้จุกกู้ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเก็บไปบ้างตาที่แล้วแต่ถ้าจุกกู้เก็บ4ธง5ธงเนี่ยจะแต้มเท่ากับไป NTR เลยตอนนี้ฮะ เอาแล้วตรงนี้เอาแล้วตรงนี้ทางเดียโกสไม่ได้ reset เลยและถ้า JK เก็บได้อีกนะมันมีเวลาทันนะตรงนี้คาบเกี่ยวอยู่ประมาณ17 17 18 วิถ้า JK
17เลยนะครับ17ไหนครับเนี่ย
เก็บธง A ได้คือจบ
แล้วเมอร์ลินโดนเก็บเรื่อยๆเลยนะตรงนี้
และเซิร์ฟสายยา เมอร์ลินนะโดนไม่ให้ไปไหนเลยครับตรงนี้
สารยากำลังจะดังครับคุณตี
ชุบมาเล่นแล้วเวท เดีย
ดูดิดูสารยาดิ
และโอ้โหนี่ฮะเซิร์กฮะโอ้โหฟอร์มร้อนแรงจริงๆนะคุณเซิร์กแต่พอมันเก่งคาโก้ฮะ
ทำไมจันทร์อังคารเขามาดุจังเลยครับ2 วีคที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ครับดุจริงๆผมบอกเลยเล่นกันแบบ
มันเกิดอะไรขึ้นนะผมยังไม่
หลังจากที่แพ้เอแซมันมีไฟนะคุณแจ็ค
ใช่มันคืออะไรครับเนี่ย
มันไฟมรความแค้นเนี่ยที่มีต่อเอแซอะที่มันไปแพ้นะฮะมันทำให้การเล่นมันดุเดือดมากๆฮะสัปดาห์นี้และจินยูเก็บไปมาดีเก็บมาโก้เอาดิมาโก้ไม่ได้เล่นเอาดิครับทำยังไงดีมาโก้รีบเหงื่อตกมาโก้เริ่มเหงื่อตกเริ่มเหงื่อตกและจุกูเก็บธงนำมาเป็น
ไปแล้วเวท
โอ้โห
15-0 เลยฮะตรงนี้ JK เดียโกดเดียโกดและเนิร์ดเก็บฮอตเองและเนิร์ดเก็บจีนยูไปฮะตรงนี้มาดีเก็บบิงเรียกได้ว่ายำใหญ่ใส่สารพัดไม่ว่าจะหัวหอมไม่ว่าจะหอมเจียวไม่ว่าจะหอมแดงผักชีโรยหน้ามะนาวบีบเข้าไปแม่เรียกว่ายำใหญ่จริงๆครับกับ
เวทตีไปสี่แล้วตี
JK ที่มีให้ต่อทางฝั่งเดียกอดนะโอ้โห ยำใหญ่จริงๆฮะใส่หมดเลยฮะขอป้าบอกว่าเผ็ดๆด้วยนะฮะแม่ดูดิฮะมาเดียแฟงเนิร์ดเก็บดิกกี้ฟอร์ทีเอาดิฮะ
ผมเนี่ยคุณเดี๋ยวคุณจับภาพนี้ไว้ได้ดีเนี่ยถ้าเขาขาดเมื่อไหร่เดี๋ยวคุณดูไว้
4-1ฮะ 4-1 แล้วฮะ
เดี๋ยวคุณไม่ต้องดูภาพไว้คุณดู kill feed ไว้ เดี๋ยวคุณดู kill feed กันไว้
เดี๋ยวผมสั่งน้ำมูกแป๊บนึง
เป๋แน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเรื่องของการ fight หรือว่าการเก็บธงครับตอนนี้โดนทางด้านของจันทร์อังคารครับ พอแกรู้ว่า position แกตอนนี้เนี่ยมาดีฮะต้าอย่างที่เห็นคือพอแก kill ได้ fight แกอะไร
เอาแล้วฮะตรงนี้ฮะอย่างที่ผมบอกครับดีจีแอบมาเก็บ
เดี๋ยวบอกนะจะฆ่าได้อีกโอ้โห
ธงบีโอ้โหแล้วมาโก้ตีชิโร่ไปเลยชิโร่บอกไม่ไหวจริงๆนะเขามา4-5 คนอย่างนี้ชิโร่กันไม่อยู่จริงๆฮะ
ไม่เอาแล้วครับเดียกอนบอกขอมุ่งธงอย่างเดียวดีกว่าตอนนี้
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาธงบ้านกูแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยจุกจะขึ้นเป็น top แล้วว่ะ
จุกต้อง
เหี้ย
ธงนึงฮะมาโก้ครับเก็บไลออนและเมอร์ลินเก็บชกกี้ไปและตรงนี้จุกกู้ได้ด้วยฮะตรงนี้18-3นะฮะเรียกได้ว่าผมไม่อยากจะพูดผมรอศูนย์วิเลยไม่ว่าจะผลยังไงเดี๋ยวเราประกาศพร้อมกันศูนย์วิศูนย์วินี้ เอาแล้วตรงนี้18-3แล้วทางฝั่งเดกอสเสียผู้เล่นไปถึง5คนนะเหลือแค่7คนเท่านั้นยังไงดีนะอาเธอร์วิ่งมาพร้อมยา39ขวดที่ชุบอีก24อันกระสุนอีก 8,000 กว่าแม็กครับโอ้โหเอามาเรียกได้ว่าไปขโมยการคลังกรมการคลังมาเลยฮะ เรียกได้ว่าจะใส่เกตลิงเลยจะใส่เกตลิงยิงแทนแล้วครับ
ทำได้ดีจริงๆนะครับสำหรับ JK 2 week ที่ผ่านมา perfect ครับเรียกว่า perfect
เวอร์แบบเวอร์เลยฮะเรียกได้เวอร์เลย
perfect ไปครับผมว่า perfect ไป
ใช่ เล่นแบบโอ้โหผิดหูผิดตา
แจ็คอาทิตย์หน้าเราต้องลงกันแล้วน้อง
ผิดหูผิดตาจังหวะนี้
จริงๆเราต้องเฉิดแล้วน้อง
ไปแข่งกี่ทุ่มพี่
ไม่รู้ไปดิ
น่าจะ3 ทุ่มฮะน่า3 ทุ่มคิดว่าน่าจะ3 ทุ่มเพราะว่า2 ทุ่ม2 สัปดาห์แล้ว
stream ด้วยบอกเลยแจ็ค stream ด้วย
โอ้โหแล้ว
stream แข่งอ่ะเอาง่ายๆ
ล็อกซี่
stream แข่ง
18-6แล้วแล้ววาเลนนะและมาโก้เก็บแฟงนะตีแฟงกันเองนะมาโก้บอกว่าตอนนี้ก็ขอเช็ดเหงื่อหน่อยฮะ
เฮ้ยแต่ว่าผมว่าให้น้องลงเพื่อการันตีที่1ที่2ไหม
เดี๋ยวเราไปเจอกันดูไว้ก็ได้
อื่นดิ
เจอกันดูไว้
ก็ไปเล่นตำแหน่งอื่น
ตอนเจอดูไว้ไงค่อยลง
ตอนเจอดูไว้
แล้วเวฟตีบิงไปอีกฮะจังหวะนี้ แล้วตรงนี้21-6แล้วฮะเรียกได้ว่าดีจีนี่แทบจะหมดสิทธิ์แล้วเรียกได้ว่าจะหมดสิทธิ์แต่เรายังไม่เอ่ยฮะยังไม่ขานชื่อผู้ชนะนะเราจะขานพร้อมกันอย่างดังกู่ก้องให้ทั่วทั้งปัตตภีที่ได้ยินแต่ชื่อนี้เท่านั้นนะสัปดาห์นี้เดี๋ยวรอมาให้อีก2 นาทีให้น้องๆเล่นกันก่อนจังหวะนี้น้องๆมาแล้วและพยายามย้ำใหญ่อยู่ครับตรงนี้ดูดิฮะพยายามย้ำใหญ่อยู่
ไอ้
ย้ำใหญ่มาโก้อยู่ครับ
เวทอยู่ไหน
เวทอยู่ไหน
เวท
มาโก้โดนย้ำใหญ่อยู่ครับมาโก้
ชุบอีก
โดนชุบต่อครับคุณอย่าเพิ่งตัดภาพ
ไปชุบอีกไม่ต้องให้เล่น
เขาไม่ให้เล่นอยู่แล้วตรงนี้ทาง JK เด็กขี้แค้นด้วยฮะ เห็นผมบอกใครนำหรือว่าใครทำอะไรใน JK ระยำหมดฮะนี่เราเวทเก็บเดียไปอีกหนึ่งฮะตรงนี้ แล้วมาดีเก็บเนิร์กไปเก็บล็อกซี่ไปเก็บนิกกี้ฟอร์ทีวงนัวเนนัวเนเนปัดมาเคลียร์ธงบีของฝั่งตัวเองฮะเพื่อไม่ให้แต้มของ
มั่วตัวขนาดนั้นอ่ะ
ไม่ให้แต้มของดีจีนั้นตามมาทันนะตรงนี้
ไอเวทมันตีไม่สนใครแล้วอ่ะ
กวาดไม้เดียวเลย
ไม่มันตีเพื่อนหมดเลยไอเวทอ่ะ
มาดีแล้วเนิร์ดเก็บเลกาซี่ฮะตรงนี้เซอร์เก็บแฟงไปจังหวะนี้ตรงนั้น
ชุบ
ชุบแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ไล่ชุบเอาชุบหมดเลยฮะจังหวะนี้ JK ชุบหมดเลยชุบ
ไอ้จุกไอ้เหี้ยจุกมุมมองหนึ่งดูดิดูมุมมองหนึ่งเดี๋ยวมันตะกแตนมันมาตะกแตนเฮ้ย
ตาย
จุกไอ้เหี้ย
ได้จุกคู่เขาได้แค่3ธงนะ
โอ้ย
สรุปเขาได้แค่3
ไอ้เหี้ยจุกไอ้สัส
ธงนะ
ตอนนี้เหมือนจะ
3หรือ4ธงนี่แหละ แล้วตรงนี้ฮะเรื่องมาเก็บ
ตีกันเองนะ
เหลือ40วิแล้วมาโก้บอกขอพัมนิดนึงมาโก้ ready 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 รู้กันรู้กันนะ
รู้กันรู้กัน
ขอนะขอหน่อยขอหน่อยละขอหน่อยเว้ยเวทมันตีเยอะเกินไม่ไหวไอเวทมันตีเยอะจัดไม่ไหวขอหน่อยขอหน่อยนะเออ
ไอ้จูบัตตะกแตนใส่พอดเอ็กไปเมื่อกี้
เออโอ้โหเอาละบิงเก็บล็อกซี่เวทเก็บเลกาซี่ฮะเอาแล้วตรงนี้อยู่23วิฮะเราพูดพร้อมกันแล้ว
อย่าส่องเยอะ
นะ
อย่าส่องเยอะ
พยายามไล่อยู่ฮะ เอาแล้วอย่างนี้ยังไงยังไงดี และโชคไล่ตีแฝงเลยบอกจะหนีไปไหนมึงมานี่ดี มึงจะหนีไปไหนมึงตึงใช่ไหมมาโก้เก็บมาดีไปเวทเก็บเลกาซี่ไปอีกหนึ่งเช่นเดียวกัน จังหวะนี้แล้วมากูกล้องพร้อมกันเลย3 2ผู้ชนะได้แก่ JAK